ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้เราจะมารีวิวน้อง Pebble กัน ซึ่งเราจะไปดูค่า stat ของน้องกัน ค่า stat ของน้องมันจะเป็นสายสายล่อตีนแต่ในครั้งนี้เราจะเปลี่ยนให้น้องกลายเป็นสายปั่นเครื่องด้วย trinket สองชิ้นนี้เลยนะครับผม ก็เรื่องที่ผมลืมพูดไปก็คือ skill ของน้องก็คือจะส่งเสียงเห่าเพื่อล่อ Twisted ไปหาตัวเอง แล้วก็ passive สองก็คือจะมองเห็น item ทุกอย่างที่อยู่ในอยู่ในชั้นนั้น ซึ่ง trinket ที่เราจะเอาไปก็นั่นนั่นคือ item นั้นก็คือหนึ่งผ้าพันคอของบล็อกเทนจะเพิ่มปริมาณน้ำหมึกที่ออกมา เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดโอกาสออก skill check ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน item ที่ สอง นั่นคือ ส่วน item ที่ สอง ก็จะเป็น Magnifying Glass จะเพิ่มปริมาณน้ำหมึกเมื่อกด skill check โดนแต่แลกกับการลดขนาดของ skill check ลงไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งไอ trinket สองชิ้นนี้จะเปลี่ยนให้ Pebble จากตัวล่อกลายเป็นสายปั่น และเราก็จะมาลองดูกันแต่ก่อนอื่นขอรอเพื่อนก่อนนะครับผมแล้วก็คือแขกรับเชิญในคลิปนี้นั่นเอง ซึ่งเขาก็กำลังเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ ก็ต้องรอจนกว่าเขาจะดีดมองเทนแล้วก็มาเล่นกับผมนะครับ ก็ตัดไปตอนที่ว่าเขาเล่นเกมเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เพื่อนผมก็มาแล้วนะครับ ซึ่งเอ่อก็จะไม่ได้เสียงพากย์เขานะ เพราะความจริงนี่ปิดเสียงแล้วก็พากย์เองตอนตัดต่อเอา ซึ่งเขาก็บอกว่าสร้างตี้เมลันดีไหมก็ผมก็บอกว่าได้ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนตั้งตี้อะไรเสร็จหมดแล้วแล้วกันนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงในการสร้างตี้ใหม่ เพราะว่ามันมีการกวนตีนเกิดขึ้น ส่วนตี้ main รอบนี้จะมีคอสโมติดมาด้วยเพราะว่าขออนุญาตมาแล้ว ซึ่งในตี้นี้ก็จะมีหมาสี่ตัว คู่จิ้นคอสโมกับสเปาหนึ่งคู่ แล้วก็เชลลี่กับกับเอ่อแอสโตรหนึ่งมาสี่สองคน ซึ่งในรอบนี้เราก็จะไปเล่นแบบทีม ซึ่งผมจะเป็นตัวปั่น ซึ่งโอ้โห ไม่รีบเห่ากันจังเลยเนาะ แล้วก็ผมก็กวนตีเพื่อนกลับเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วอะ่ะ ก็จะรีบตัดต่อแล้วกันเพราะชั้นนี้ไม่มีอะไรเลย โอเค แล้วก็ส่วนเพื่อนของผมก็ดันออกเกมไปก่อนแล้วเพราะขี้เกียจเล่น ส่วนนายสำรวยก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกนะ ขายของก็กาก ขนาดสัตว์เลี้ยงตัวเองมันยังขายของกากให้ด้วยไอ้เหี้ย แอบเอื้อมละอาอยู่นะ ก็ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่าจะเหนื่อยตัดต่อจนแทบจะไม่ได้ลงคลิปอะเพราะฉะนั้นก็ตัดไปตอนรีบเปิด ยินดีต้อนรับสู่สู่ชั้นที่สอง ซึ่งในชั้นนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ที่แน่ๆคือ อืม ผมได้ปั่นแล้ว ส่วนในชั้นนี้ก็ใช่ตัวล่อไม่ใช่ผม แต่เป็นเพื่อนไปโบอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวเอียตามองเห็นก็เพราะนั้นก็รีบๆตัดไปเถอะ เดี๋ยวลงไม่ทันพรุ่งนี้แล้ว แล้วก็เข้าสู่ชั้นที่สามซึ่งในครั้งนี้เราก็จะไม่มีอะไรจะเล่าใช่ ตั้งแต่ชั้นที่สามจนถึงชั้นที่ประมาณสักสองชั้นที่สามขึ้นไปนี่คือจะไม่มีอะไร น่าสนใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะรีบๆตัดเอา แล้วก็เข้าสู่ในชั้นที่สี่ก็ใช่ ไม่มีอะไรตามเคยแต่ที่แน่ๆคือ เกือบจะเจ็บตัวกับอีชั้นนี้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าจะไม่หัวชั้นต่อไปนี่แหละจะโดนเจ็บตัวได้แหละใช่โอเค แล้วก็เข้าสู่ในชั้นที่ห้าซึ่งชั้นนี้แหละจะได้เจ็บตัวกับอีก เจ็บตัวในชั้นนี้แหละ เพราะว่า ผมก็คือใช่ความหลงผม ผมก็เลยโดนชิมโปเขกหน้าไปเพราะผมจะกลับมาเก็บอีชอแต่ใช่โดนชิมโปตบ เพราะฉะนั้นชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากโดนอีทวิตเต็ดกระทืบไปหนึ่งแมตช์แล้วก็พูดหน่อยว่าชั้นหกแล้วก็ ชั้นหกเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยแบบที่น่าสนใจนะ เพราะฉะนั้นก็จะตัดทิ้งไปเลย และส่วนชั้นเจ็ดนี่คือชั้นจุดจบของผมแล้ว เพราะว่าอะไรบางอย่าง ใช่เพราะว่าความ โลภไปนิดนึง ผมพยายามที่จะวิ่งไปเก็บอีชอ แต่เพื่อนดันรอด เออยัตตามาผมก็เลยตุยเย่ตาลาเป้แล้วก็ขอบคุณคนที่ดูมาจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ